รายการนี้ลูกอีช่างติ ลูกอีช่างรู้ ไม่ต้องเสือกดูค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ใครไม่เชื่อ กูเชื่อ
ไหวไหมเอ็ม
ไหว
แบกเปล่า
คนต่างจังหวัดก็มาที่นี่เยอะ
ไม่ใช่ต่างจังหวัดอย่างเดียว ต่างประเทศก็มา
บางคนจะตายแล้วก็ฟื้นขึ้นมาอีก
แม่ให้กี่คะแนน
ให้เท่าฟ้าเลยอะ ไม่กลัวไม่ต้องกลัว
ว้ายแม่มาเอาลงมาเร็ว สวัสดีค่ะกูเตลูอีกแล้วนะคะ ในเมื่อสถานการณ์ก็ยังไม่ดีขึ้นเลยอินโดงอินเดียโรตงโรตีเข้ามาเต็มไปหมดแล้วนะคะ อี พี นี้เราจะไปที่ที่หนึ่งแต่ก่อนที่เราจะไป เราได้นำท่าน เราได้เสด็จท่านได้เสด็จอะไรอะ
นำมาบูชา
เราได้บูชามาไว้ที่บ้านแล้ว แล้วเราก็ยกมือไหว้ยกมือขอในเรื่องของการงานแล้วก็สุขภาพ วันนี้เราจะต้องไปแก้บนเขาด้วยนมเปรี้ยวห้าร้อยขวดเดี๋ยวพาขึ้นไปดูบนบ้านก่อนว่าอะไรแล้วเราก็จะไปสถานที่จริง นะโมอันนี้ไม่ต้องร้องเดี๋ยวมีเพลงเหมือนพัดลมมากไม่ใช่อันนี้ค่ะ คุณคุณไหมคะอันนี้คือชื่อว่าพระการพระการเป็นทหารอยู่จังหวัดลพบุรีค่ะหลายๆคนอ่ะก่อนที่จะไปให้อาหารลิงเราจะขับผ่านแบบเห็นเป็นศาลปกตินู่นนี่นั่นใช่ปะแต่จริงๆคือคนที่รู้คนลพบุรีจริงๆอะไรอย่างเงี้ยจะรู้ว่าท่านศักดิ์สิทธิ์มากเดี๋ยวกำลังไปไหว้นะคะ
เราต้องรีวิวทั้งหมดที่บนหิ้งเลยป่ะ
เดี๋ยวก่อนอันนี้ได้จะหมื่น อี พี เดี๋ยวพาไปดูว่าเราไปถึงพระการเนี่ยเราจะขออะไรได้บ้างและห้ามขออะไรไปค่ะ ตอนนี้เราก็ไปแล้วนะเออไม่ใช่ไปแล้วตอนนี้เรากำลังไปนะคะเราอยู่บนรถใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงนะคะกับการที่เราไปศาลพระการเอ็มจะบอกว่าเอ็มอะเคยไปขอมาแล้วหลายๆรอบมากก็ไม่ได้คิดว่าอะไรพอคิดว่าที่เนี่ยน่าจะเป็นแบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำจังหวัดเฉยๆแต่ก็เห็นคนลพบุรีอะส่วนใหญ่เขาก็จะเชื่อมากคนที่อยู่ในจังหวัดรอบข้างเขาก็จะไปขอหวยขออะไรกันอย่างเงี้ยแต่ตัวเอ็มไปอะไม่ว่าจะขอเรื่องงานเรื่องสุขภาพก็ตอนนั้นไม่สบายมั้งเราก็ไปขอแบบขอให้หายวันหายคืนอะไรเงี้ยก็หายกูก็ไม่รู้เป็นเพราะยาหรือเป็นเพราะท่านแต่เราก็เชื่อไงแล้วก็ลิงที่อยู่ที่ศาลพระการเขาคือบริวารของพระการนะคะที่นู่น
แม่แล้วทำไมวันนี้แม่ต้องถวายนมเปรี้ยวอ่ะ
เพราะว่าครั้งที่แล้วมาบนเอาไว้เอ็มบนนมเปรี้ยวไว้ห้าร้อยขวดจริงๆบนไม่ต้องถึงห้าร้อยก็ได้แต่เราก็ได้สิ่งที่เราแบบว่าเออขอใหญ่ให้ใหญ่ขอเล็กให้เล็กอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราจะไปถึงแล้วก็ไปถวายเขาแล้วเราก็ไปทำพิธีตรงนู้นเดี๋ยวไปดูจ้ะ นี่ค่ะอันนี้เราก็ถึงแล้วนะคะเราจะแบกนมไปทั้งหมดห้าร้อยไปได้อีบอยมึงนับเลยใช่ไหม
ห้าร้อยยี่สิบแปดกล่อง
เอออ่ะขอเกินเกินไว้เขาจะมีรถเข็นอะไรอย่างงี้ไหมวะหนักอยู่นะ
ไหวไหม
ได้อ่ะ
เอาอีกไหม
อ่ะสั่ง
เอ็มพอหรอ
เออพอแล้วอ่ะ ไปไป อันนี้พอ
ไหวไหมเอ็ม
ไหว
แบกเปล่า
สวัสดีค่ะ ค่ะ แม่หนูถามอะไรหน่อยหนูบนเอาไว้ว่านมเปรี้ยวห้าร้อยกล่องหนูจะแก้บนหนูต้องทำอะไรบ้างคะ
หนูต้องเตรียมธูปเก้าดอกเทียนหนึ่งเล่มทองสามแผ่นดอกไม้หนึ่งกำ
ที่นี่มีไหมคะ
มีค่ะ
ซื้อข้างหน้าเนอะอะไรบ้างนะคะธูปเก้าดอกเทียนหนึ่งเล่ม
ทองสามแผ่นดอกไม้หนึ่งกำ
อ่าแล้วหนูก็ยังไงต่อแม่
แล้วเราจุดธูปให้เรียบร้อยเนาะ
ค่ะ
กล่าวบูชาคาถาท่านบอกชื่อนามสกุลเราเคยพูดไว้อะสำเร็จแล้วมีนมมาถวายแก้บนเท่าไหร่บอกเลย
ค่ะ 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 ค่ะแล้วก็ขอใหม่อ่ะ
ชุดนี้เสร็จก่อนแล้วก็เริ่มใหม่
อ่าโอเคอันนี้นะเอ็มเคยบนเอาไว้ว่าเอ็มจะเอาเอ่อมาให้ห้าร้อยกล่องนะคะแต่วันนี้เอามาห้าร้อยยี่สิบแปดกล่อง เทคนิคการปิดทองนะคะให้ปิดที่ปาก เวลาพูดอะไรจะได้พูดสิ่งดีๆมีเงินมีทองสิ่งที่สองนะคะให้ปิดที่มือ หยิบจับอะไรก็ให้เป็นเงินเป็นทองและสุดท้ายปิดที่เท้าจะได้เดินทางไปในสิ่งที่ดีๆแม่หนูถามอะไรหน่อยเวลาเรามาที่พระการสิ่งที่เราจะขอเราควรขออะไร
ก็แล้วแต่เราอยากได้อะค่ะ
ใช่ไหมแม่ไม่รู้แบบปาฏิหาริย์ที่ปังๆเลยไหมที่แบบคนเขามากัน
เวลาคนที่แต่งงานกันนานๆแล้วเขาไม่มีลูกเงี้ยเขามาขอใช่
มาขอที่นี่ได้ที่นี่คือความเชื่อของคนลพบุรีเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะศูนย์ส่วนกลางของลพบุรีเลยค่ะ
คนต่างจังหวัดก็มาที่นี่เยอะ
ศูนย์รวม ไม่ใช่ต่างจังหวัดอย่างเดียวต่างประเทศก็มา
ต่างประเทศก็มาเขาจะขอเรื่องงานเรื่องเงินขอลูกแต่สิ่งที่ห้ามขอเลยคืออะไรคะ
ใช่ ของผิดกฎหมายอะค่ะ
ของผิดกฎหมายทหารได้ไหมถ้าสมมติว่าขอห้ามเป็นทหารก็เป็น
ใช่ใช่
ใช่ไหมคือคนที่สมมติว่ามึงจะเกณฑ์ทหารห้ามมาบอกที่นี่เด็ดขาดไม่งั้นนะมึงเตรียมวิ่งเลยใช่ไหมแม่ตัวแม่เองเคยมีแบบว่าอะไรกับที่นี่ไหม
ส่วนมากก็จะขอไม่เยอะค่ะขอให้ได้งานทำอะไรเงี้ยก็ได้งานอะไรเงี้ยก็เราพูดอะไรไปเราก็มาตามที่เราพูด
อ๋อ อ๋อ แล้วสิ่งที่ต้องบนที่นี่คืออะไรแม่หมายถึงว่าของอ่ะเขาชอบอะไร
ของ หัวหมูเป็ดไก่ผลไม้ตามฤดูนมเปรี้ยวไข่ดิบไข่ต้มแล้วก็อะไรที่เราศรัทธาเราก็เอามา
อืม อืมจริงไหมที่เขาบอกว่าลิงอ่ะแม่คือตะหมุนของเขาใช่ไหม
มันอยู่ที่นี่ดึกดำบรรพ์แล้ว
อ๋อลิงอันนี้คืออยู่มานานเลยหนูเคยมาหลายรอบแต่หนูรู้สึกว่ามาแล้วหนูได้ตลอดแต่วันหวยออกที่นี่คือจะแน่นไปด้วยคนขายลอตเตอรี่แม่เคยถูกหวยไหมที่เนี้ย
ใช่ใช่ ก็เคยบ้าง
เอามายืมสองร้อยทั้งนั้น <laughs> อ่ะแล้วหนูเอาไปได้เลยไหมนมเปรี้ยวลงเลี้ยงตรงนี้ได้เลยไม่
กลางเดือนเลี้ยงน้อง ไม่ใช่ตรงนู้นนะคะตรงที่ที่เขากลางร่มอะค่ะ
อ๋อที่หนูเคยไปอ่ะได้หนูเอาไปได้เลยเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแกะเป็นกล่องๆไม่งั้นเดี๋ยวมันแย่งกันแล้วมันได้กินน้อยตัว
อ๋อโอเคอันนี้นมเปรี้ยวเขาก็ฮิตกันใช่ปะ
ได้ครับกินครับชอบด้วย
พี่เคยขอไหม
เคยไหม
ขอเมียหรือขอลูก
ทั้งสอง
<laughs> อันนี้เปิดกี่โมงถึงกี่โมงคะ
ตีห้าครึ่งครับถึงห้าโมงครึ่งเย็น
ตีห้าครึ่งถึงห้าโมงเย็นนี่แม่ยังไงเลขงวดนี้หนูขอสักสามตัวถ้าหนูถูกกับหนูมาหาแม่
แม่ก็ถูกกินทุกวัน
<laughs>
เล่นสามห้า
อ่ะสามห้าแม่ดูไว้เลยก็เป็นความเชื่อของคนลพบุรีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คนต่างจังหวัดคนต่างประเทศที่มากันก็จะมากันเยอะมากก็มาของานขอเงินขอลูกขอยศตำแหน่งสอทรงสอสอเคยมีมาไหมแม่
เลือกตั้งก็มา
เลือกตั้งก็มาทุกคนเลยใครไม่ได้มีนมมาก็มาอุดหนุนที่นี่ได้เขาก็มีขายเหมือนกันข้างล่างอะไรเงี้ย ว้ายแม่
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
ว้ายแม่มาเอาลงกันเร็วเร็วไปแล้วไปแล้วแม่สวัสดีค่ะเดี๋ยวรอบหน้าเลือกนู่นเบอร์สี่
โอเคค่ะ
<laughs> ไปเอามาจากไหนอ่ะรู้นะ ยังไงแม่ขายดีป่ะช่วงนี้
ช่วงนี้ขายไม่ค่อยจะดีแล้วค่ะคนกลัวโควิดได้ไป
แม่หนูอยากรู้เรื่องพระการพระปู่ทำไมเราเรียกว่าปู่เนาะ
สมัยนานมาแล้วธราวดีที่รู้คร่าวๆก็ท่านเกิดก่อนสมเด็จพระนารายณ์ศักดิ์สิทธิ์มากๆก็เป็นเทพองค์ใหญ่คนไหนอยากสำเร็จนะคะจุดธูปสิบหกดอกบนบานศาลกล่าวขออย่างเดียวสำเร็จเลยเพราะพระการเนี่ยใจดีช่วยเหลือทุกคนมีตาที่ผูกที่ประเทศประเทศองค์ใหญ่ก็
ใช่ปะ ท่านเคยมีปาฏิหาริย์ให้คนเห็นไหมแม่
บนปฏิหารนะสำเร็จกันทุกคน
บนใหญ่ๆเลยที่แม่เคยรู้นะ
บางคนจะตายแล้วก็ฟื้นขึ้นมาอีก
จริงเหรอ
เออต้องมาวิ่งแก้บนถวายนะ
วิ่งรอบเนี่ยนะแม่เคยขอไหมถูกหวยไหมเราอะ
จ้ะ ก็แล้วแต่บุญบารมีแล้วแต่ขอก็เคยถูกนะแต่ว่าขอเรื่องหน้าที่การงานสำเร็จขายที่ขายทาง
เนาะ ขายที่ขายทางเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งงานเงิน
คือว่าขออะไรก็ได้ทุกสิ่งทุกอย่างอะเนี่ย
เอจะบอกว่าที่เนี่ยที่หนูละมาหลายรอบมากไม่น่าจะต่ำกว่าห้ารอบอะความศักดิ์สิทธิ์สิบคะแนนแม่ให้กี่คะแนน
โอ้ให้เท่าฟ้าเลยอะ
ว้า
ฟ้านี่ยิ่งใหญ่มหาสมุทรให้เท่า
อ่ะเท่าฟ้าเหมาแม่ดีกว่าแม่ขายถุงเท่าไหร่เนี่ย
ยี่สิบบาท
อ่ะหมดเนี่ยอ่ะนี่กินไหมเนี่ยลิงอ่ะ
กิน
แม่นับมาเลยพันหนึ่งอ่ะหนู วันอ่ะ เยี่ยวอีกเอา
ขอให้เธอโชคดีนะมีความสุขแคล้วคลาดโรคภัยไข้เจ็บอายุมั่นขวัญยืนมีตาทิพย์หูทิพย์กายทิพย์สะสมบุญเรื่อยๆบุญมีจริงทำไปเถอะคนเราจะทำความดีได้ก็ตอนเป็นมนุษย์เนี่ยตายไปแล้วก็ทำไม่ได้อะไรก็ล้มเหลวหมดไปเหลือแต่วิญญาณ
ค่ะ เนี่ยจำไว้นะจ๊ะ
คนเราตายไปแล้วอะไรไม่ได้
โทรศัพท์ก็ไม่ได้
ไม่ได้เอาไปได้แต่
บุหรี่อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้
อาจจะได้ก็ได้เป็นของทิพย์
บุหรี่ทิพย์
โลกยังไม่ได้มีแค่ ห้าจี หรอกมีถึงกี่ จี ป่ะ เก้าจี เนี่ยทุกสิ่งทุกอย่าง perfect หมด
โหจีนก็ดีดไม่ไหวแล้วแม่
คนละเจ๊
อ๋อแม่กี่จี
ก็แค่พอสมควรนะ เจ็ดจี ก็พอ
เจ็ดโอ้ยเจ็ดจีก็ดุ้งแล้วนะ อันนี้ก็คือจบแล้วจริงๆที่เนี่ยคือเขาจะมีประวัติอยู่แล้วสำหรับคนที่รู้กับคนที่ไม่รู้ใช่ป่ะสิ่งที่จะมาขออย่างเงี้ยก็มาขอเรามาขอหงขอหวยดูมันก็มีคนถูกแต่เวลาการขอหวยกูจะพูดทุกครั้งที่เวลาไปไหว้พระที่มีคนบอกว่ามึงที่นู่นศักดิ์สิทธิ์ที่นี่ศักดิ์สิทธิ์อะไรเงี้ยพยายามอย่าเอาหวยเป็นที่ตั้งอ่ะอีดอกมึงนึกออกป่ะสมมติว่าเราบูชาอันนี้มากๆแล้วหมดครั้งนึงเราไปขอเกิดไม่ถูกหวยขึ้นมาเราจะกลายเป็นเขาไม่ศักดิ์สิทธิ์เราไปขอเรื่องอื่นแต่ที่เนี่ยศาลพระการเนี่ยคนอาจจะมาบ่อยมากเพราะก็ถือว่าเป็นเทพอย่างที่ป้าคนนั้นบอกใช่ป่ะกูอ่ะขอที่เนี่ยได้หลายครั้งก็ขอเรื่องงานเงินสุขภาพเลื่อนยศตำแหน่งอะไรแบบนี้ใครจะมาก็มุ่งหน้ามาที่ลพบุรีนี่เลยแล้วก็ทำบุญกับลิงทำทานฉันเรียกว่าทำทานไม่ได้ทำบุญหรอกมันก็อยู่อย่างเงี้ยมึงก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความเชื่อที่แบบอยู่มานานอ่ะเขาก็อยู่คู่ลพบุรีมาเลยใครจะไปก็ไปใครจะมาก็มาใครไม่เชื่อกูเชื่อจ้ะ